ค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ตลาดอ่านัดโคกระบือนาอินกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อกันเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูควายคุณเปียกันนะคะ
อันนี้ควายควายแคระลูกตัวเมีย
อ่า คุณเปียคะควายควายอะไรคะเนี่ย
อันนี้อันนี้ควายแคระนะครับ แม่ลูก
อ๋อ ควาย
แม่ลูก
อ่า ควายแค่แม่ลูก
ลูกตัวเมียด้วย
อ๋อ
อายุประมาณสี่ปีกว่าๆครับ
อ๋อ นี่ลูกเขาใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ลูกลูกเขาเป็นตัวที่เท่าไหร่คะเนี่ย
ลูกตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองเนาะ
ความสูงเมตรสิบสาม
อ่า เมตรสิบสามวัดแล้วนะคะ
เมตรสิบสามครับวัดแล้วเมตรสิบสาม
เมตรสิบสามนะ
ลูกตัวเมียครับ
อ่านี่ ลูกตัวเมีย
ควายพื้นบ้านจริงเลย
เออ ขี้โคงขี้โคลนยังอยู่ <laughs> ควายพื้นบ้าน
ใช่ควายพื้นบ้านครับ
ควายแคะเนาะ
ลูกตัวเมียด้วยครับ
อืม อืม ลูกตัวเมีย อายุก็ประมาณสี่ปี
สี่ปีกว่าๆ
อ่า ลูกเขาก็ประมาณกี่เดือนเนี่ย
ลูกประมาณสามเดือน
สามเดือน สูงร้อยสิบสามนะคะ
เมตรสิบสามเมตรสิบสามร้อยสิบสาม
อ่า อ่า เมตรสิบสาม
ลองไว้ที่สามหมื่นสี่พัน
สามหมื่นสี่พันนะคะ
ครับครับ
อ่า ต่อรองได้ไหมคุณคุณเปีย
ส่ง ต่อรองได้นิดหน่อยส่งฟรีสองร้อยโล
ปาด สุดยอดเลย ส่งฟรีสองร้อยโลนะคะ สามหมื่นสามหมื่น
สามหมื่นสี่
สามหมื่นสี่เนาะ
ครับผม
อ่า สามหมื่นสี่ส่งฟรี อ่า สองร้อยโลนะคะ ใครที่ อ่า ชอบดูหรือชอบ
สายสายควายควายแคะ
เออสายควายแคะนะคะ อ่า มีตัวเลือกให้นะ
ลูกสมบูรณ์ดีครับ
จ้า เนี่ยค่ะ ไม่ค่อยมีนะคะ ไม่ค่อยมีนะ นานๆมีมาทีนะ ควายแคะนะ อ่า ใครที่สนใจควายแคะนะคะ ก็โทรมาหาคุณเปียได้เลยนะ
ศูนย์แปดหกครับ
ศูนย์แปดหก
เจ็ดสามสอง
เจ็ดสามสอง
สองเก้าห้าสี่
สองเก้าห้าสี่ คุณเปียนะคะ
ครับ ครับผม
อ่า ควายอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ควายอยู่ที่อุตรดิตถ์นะครับ
อุตรดิตถ์อ่า ไม่บ้านคุณเปีย ถ้าอยากไปดูที่บ้านคุณเปีย
อยู่ที่อำเภอตรอนบ้านน้ำอ่างอำเภอตรอนครับผม
อ๋อบ้านน้ำอ่าง บ้านน้ำอ่างนะคะ
ครับผม
หรือไม่งั้นก็มาดูที่นี่ได้เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ โอเค
ครับผมครับ
คุณเปียหมดแล้วหรอ
หมดแล้วครับ
วันนี้มีแค่นี้
ตัวน้อยไม่ไม่ลงอ่ะ
เออ ไม่ต้องลงก็ได้ ถ้ามันตัวน้อย
พ่อพันธุ์ของดี
อ่ะ ไปดูตัวต่อไปกันค่ะ ตัวไหนคะ
ตัวโน้นนะไป
ไหนไหนตัวนู้นมาเลย อ่ะ วัดมาด้วยวัดวัดหรือยังคะเนี่ย
ร้อยเจ็ดสิบแล้วมั้ง
ฮะ ร้อยเจ็ดสิบ ปาด อ้าว นึกว่าตัวนี้ ตัวนู้นเหรอ ตัวใหญ่นะคะ อ่ะตามมาตามมา ตัวใหญ่เนาะ อ่าตัวใหญ่ ตัวนี้ อ่า เป็นควายอะไรคะ ควายนาง
ควายไทยครับ
อ่า ควายไทย
นาง
อ๋อ ควายลูกสองแล้ว ควายแม่ลูกสองแล้ว สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย ตัวใหญ่อยู่เด้อ ควายไทยงามนะเนี่ย มีตาแต้มแก้มจ้ำให้ด้วย มีย่องคอ ขา ถุงเท้า อาจจะไม่เด่นชัด อ่า อ่าเนี่ยค่ะ สูงประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณร้อยสามสิบหกครับ
ร้อยสามหกความสูงได้ร้อยสามหกนะคะ อ่า ได้ลูกลูกสองตัวแล้ว
ได้ลูกสองตัวแล้ว
ลูกอยู่นี่ป่ะคะเนี่ยลูกลูกตัวนี้นะ
นั่นน่ะ
โอ้ลูกเขาตัวโตแล้วนะเนี่ย กำลังใจนี่ กำลังจะเป็นสาวเป็นนาง อ่า ลูกตัวตัวที่สอง
ครับ
อ่า สูงร้อยสามห้า
ครับ
อ่า
สามหก
สามหกอ่า สูงร้อยสามหกนะคะ ควายก็ประมาณกี่ปีห้าปี
ประมาณห้าปี
ประมาณห้าปีนะ ฟันแท้เขา
หก
หก
สี่
ฟันหกแล้วเนาะ อ่า ฟันหกแล้ว อ่า ตัวใหญ่รูปร่างงามนะคะ ยาวสูงนะคะ อ่า ลูกเขาตัวเมียตัวผู้คะเนี่ย
ผู้
อ่า ลูกผู้เนาะ ลูกผู้ ปีปีกว่าได้ไหมลูกอ่ะ
ยังไม่ถึงขวบ
ยังไม่ถึงขวบนะคะ อันนี้เขามีท้องไหมคะเนี่ย
ยังครับ
ยังยังไม่มีเนาะ
ครับ
อ่ายังไม่มีนะคะ ควายห้าปี สูงร้อยสามหกนะคะ อ่าดูหน้าตาเขานะเขาอัตลักษณ์ควายไทยก็มีมานะคะ เนี่ยสวยนะ อาจจะมองไม่เห็นเด่นชัดแบบ แบบควายงามอะไรเนี่ยนะ แต่ก็คือมองเห็น ตัวนี้เรียกเท่าไหร่คะ
เรียกไว้ หกหมื่นครับ
ตัวนี้หกหมื่นนะ อ่า แม่ลูก แม่ลูกผู้หกหมื่นนะคะ
ครับ
แม่ลูกผู้นะคะหกหมื่นนะคะ ใครที่สนใจอ่าแม่พันธุ์งามๆเนาะ อ่า เอาไป หาพ่อพันธุ์ดีๆใส่ หาพ่อพันธุ์สวยๆหาพ่อพันธุ์ชอบใส่นะคะ อ่า ลูกโครงสร้างเขาดี แม่เขาโครงสร้างดี ลูกออกมาก็จะได้สวยๆ งามๆ ตัวนี้เรียกไว้ที่หกหมื่นห้าเอ้ยหมหกหมื่น เรียกหกหมื่นนะคะ
หกหมื่นครับ
อ่าหกหมื่น ราคานี้ต่อรองได้ไหมคะเนี่ย
ครับได้นิดหน่อย
ได้นิดหน่อยเนาะ มีส่งฟรีไหมคะ
ส่งได้ร้อยโลครับ
อ่า ส่งฟรีร้อยโลนะคะ ตอนนี้ส่งฟรีร้อยโลนะ หกหมื่นราคาต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ อ่า ได้แม่ลูกคู่ อ่า หกหมื่นต่อรองได้นิดหน่อย ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ แม่พันธุ์สวยๆงามๆนะคะ อ่า ขอเบอร์โทรหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสามหนึ่ง
สามสามหนึ่ง
สองสามแปดแปด
สองสามแปดแปด อ่า หมวด
สมพงษ์ครับ
หมวดสมพงษ์นะคะ ก็ใครสนใจ
ร้อยโทสมพงษ์
ร้อยโทสมพงษ์นะคะ หรือที่นี่เขาเรียกอะไร เรียกหมวด
ครับ
น่า เรียกหมวด <laughs> ดู <laughs> เรียกหมวดนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหา ร้อยโทสมพงษ์ได้เลยนะคะ
ส่งส่ง
โอเค ขอบคุณค่ะ
ส่งร้อยโล
อ่า จ้า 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 ส่งฟรีร้อยโลนะคะ อ่า เป็นควายนางนะคะ โอ้ กำลังโตเป็นสาวเลยนะเนี่ย
ควายนางยังไม่ถึงสองขวบเลย
เอ้ย ยังไม่ถึงสองขวบก็ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวใหญ่ อ่ะ สูงเท่าไหร่คะเนี่ย ร้อย เกือบร้อยสามละมั้งเนี่ยตัวเนี้ย อ่ะ เกือบร้อยสามนะคะ ควายนางนะคะใคร
ประมาณร้อยสามสิบสามสามสี่ครับ
อ่าร้อยสามสามน้ำสี่เลยนะคะ ควายยังไม่ถึงสองปีเนาะ
ยังครับ
โอ้ สูงเยอะมากเลย ร้อยสามสามสามสี่เนาะ อ่า ฟันแท้ยังไม่ขึ้นเลย
ยังครับ
อ่า สองปียังไม่ขึ้นนะคะ
ยังไม่ขึ้น
อ่า ยังไม่ขึ้น อ่า ยังไม่ขึ้นยังไม่ขึ้น
ยังไม่ขึ้นเลย
ไม่ <laughs> ยอมไม่ยอมไม่ยอม
ยังไม่ขึ้นเลย
อ่า จ้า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 ยังไม่ขึ้น ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร นะ ก็สองปี ซื้อไปก็เลี้ยงอีกนิดหน่อยนะคะ เลี้ยงอีกนิดหน่อยก็ผสมพันธุ์ได้แล้วนะ อ่า โครงสร้างเขาใหญ่นะ สูง ควายสองปี เป็นควายนางนะคะ เป็นควายนางเลย อ่า ใครสนใจควายนางนะคะ ก็ มาดูได้นะ ของผู้หมวดนะ อันนี้เท่าไหร่นะ ราคาค่ะ ราคา
ลองไว้สองหมื่นแปด
สองหมื่นแปดนะคะ อ่า สองหมื่นแปด สองหมื่นแปดเนี่ย อ่า ราคาต่อรองได้ไหมคะ
ได้ครับ
อ่า ได้เนาะ ราคาต่อรองได้ ใครสนใจควายนางนะคะ เอาไปเลี้ยง เอาไป อ่า ซื้อไปสักหน่อยก็ ผสมพันธุ์ได้แล้ว สองหมื่นแปดนะคะ
ครับ
ตัวนี้ก็ส่งฟรีร้อยโลเหมือนกันใช่ไหมคะ ส่งฟรีร้อยโลเหมือนกันนะคะ
ฮัลโหล
ใครสนใจตัวนี้ก็
ไม่มีเลยครับหมด
โทรมาได้เลยนะคะ ของผู้หมวดนะคะ เหมือนกัน เดี๋ยวเบอร์โทรเราจะขึ้นไว้ที่หน้าจอนะคะ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะ ใครอยากได้ควายนางไปเลี้ยงนะคะ ก็มาดูได้ของผู้หมวดนะ ราคา
สองหมื่นแปด
อ่าสองหมื่นแปดต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ ส่งฟรีร้อยโล
ส่งฟรีร้อยโล
อ่า ส่งฟรีร้อยโลนะคะ สนใจโทรมาได้เลยนะคะ
จังก็ไม่เอา
เขาอยากได้
อยากได้ก็ไม่เอา
อืมอืม ก็มีตัวเลือกเยอะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูควายลุงม่อมกันนะคะ อาจ้า อันนี้เป็นของคอกของลุงม่อมเลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนาอินกันนะคะ
เจยหมุนมันเจได้คนสี่สักหนึ่งตัว
เออ
คนสี่สามเดียวสองตัว
เออจ้าจ้าจ้า อ่าของของลุงม่อมวันนี้เป็นควายอะไรคะเนี่ย
เขาเรียกควายตะกอเนาะตะกอน้อยก็ตะกอรุ่นรุ่น
ควายตะกอ
ครับ
ตะกอมันเป็นไงคะเนี่ย
นี่รุ่นกระเทอะมัน
มันหมาย มันถึงหมายถึงรุ่นรุ่น
รุ่นรุ่นครับ
อ่ารุ่นรุ่นประมาณนี้
ครับ
ควายผู้หมดเลยเหรอคะเนี่ย
ผู้หมดเลย
ผู้หมดเลยมีกี่ตัวคะเนี่ยวันนี้
มีสิบตัวครับ
สิบตัว <coughs> สิบตัวสูงประมาณมันมันอายุประมาณกี่ปีคะลุง
ประมาณปีเดียวปีเดียวเพิ่งได้น้อง
ปีเดียวเหรอ ปีเดียวเหรอคะเนี่ย
ประมาณปีเดียว
อ๋อ ปีเดียวหมดเลยไล่ไล่เรียงเออเออปีเดียวไล่ไล่เลี่ยกันหมดเลยนะคะ
มันเดี๋ยวนี้ไม่ต้องพี่ไม่ต้อง เท่ากันแล้วตัวเท่าเท่ากันแล้ว
เออเท่ากันหมดเลย ประมาณปีหนึ่งอ่าลุงขายเท่าไหร่คะเนี่ย
ตั้งไว้ตัวสิบสี่ห้าคุยกันได้อะ
สิบสี่ห้า
หมื่นสี่ห้าร้อยครับ
อืมหมื่นสี่ห้าร้อยนี่คือยกหรือว่า
โยกลึกเอาเลือกตัวไหนก็แล้วแต่คุยกันได้แต่มันตัวย่อมก็มันจะเยอะย้อนแบบนี้นึง
อ๋ อ อืมอ่าผู้หมดเลยนะคะผู้หมดเลย ถ้าอยากได้ยกตอนนี้เหลือเท่าไหร่คะเนี่ย
สิบตัวครับ
เหลือสิบตัว ถ้าสมมติว่ายกไปเลยเนี่ย ลุงมีไอ้นี่ไหมลุงมีรถให้ไหม
มีถ้ามันใกล้ไกลคุยกันนะถ้าใกล้คุยสองปีเลยเรากลัวจะ
เขตพิโลกส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราเหมาอ่ะอ่ะสิบตัวเนี่ยคืออ่าซื้อยกน่ะ ราคาเนี่ย
ราคาคุยกันได้ไม่แน่
คุยกันได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่า ราคาคุยกันได้ แล้วก็มีส่งฟรีภายในพิษณุโลกนะคะ
เราอุดิตสุโขทัย
อ่าอุดีสุโขทัยนะคะ ของลุงม่อมก็จะส่ง
พอเรารู้พื้นที่ไง
อ่าของลุงม่อมส่งฟรีสามจังหวัดนะคะ
นี่มันมีตัวเมียตัวตัวเดียวที่มันตัวเมีย
อ่ะตัวเมียนี่คือให้เท่าไหร่
ราคาเดียวกันพูดราคาเดียวกันครับ
ราคาเดียวกันนะคะ มีตัวเดียวนะคะ
ครับครับ
อ่าสิบตัวนี่คือมีตัวเมียหลงมาตัวเดียวนะคะ
ครับ
ก็หมื่นสี่ห้าร้อยเหมือนกันนะคะ อ่า ราคานี้คือส่งฟรีอุตรดิตถ์
หัวไทย
พิษณุโลกสุโขทัยนะคะ อ่า ใครสนใจก็ โทรมาลุงม่อมได้เลยนะ เป็นควายผู้ ทั้งนั้นเลย
เท่ากันแล้วตอนเท่ากัน
อ่าเท่ากันหมดเลย ใครอยากได้ควายควายผู้ไปเลี้ยงนะ ก็สนใจโทรมาหาลุงม่อมได้เลยนะ แต่ลุงม่อมมีตัวเมียให้ตัวหนึ่งนะ
ครับ
อ่า ตัวหนึ่งตัวเมียตัวมึงตัวหนึ่งตัวนี้ อ่า มีตัวเมียให้หนึ่งตัวนะคะ ตัวนี้ ก็ราคาเท่ากันนะหมื่นสี่ห้าร้อยนะคะ
ครับ
สนใจก็โทรมาลุงม่อมได้เลยนะคะ ขอเบอร์ลุงม่อมค่ะ
ศูนย์แปดเจ็ดครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งเก้าเก้าห้าแปดหกห้าครับ
อ่าแปดหกห้านะคะ ลุงม่อมนะคะ ลุงม่อมนะคะ ใครสนใจก็โทรมาลุงม่อมได้เลยนะ เดี๋ยวเบอร์โทรเราขึ้นไว้ให้หน้าจอค่ะ ขอบคุณลุงม่อมค่ะ ขอบคุณลุงม่อมค่ะ
ครับครับครับ
หมดแล้วเนาะลุงม่อมเนาะ
ครับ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 เอ๊ะไหวไงกัน
อ่าเนี่ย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 เบอร์ลุงม่อมนะคะ
นี่มันนี่แม่ลูกมันลูกมันดี ควายมันยากกินดูลูกเด้อ
อ่ะโอเคมาเรามาดูควายพี่เพียรกันค่ะ เป็นเป็นควายอันไหนคะพี่เพียร
เป็นแม่ควายแยกลูกไปหมด
โอ้แยกลูกแล้ว แม่ควายนะเดี๋ยวเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูดูความสูงเขาเท่าไหร่เท่าไหร่คะเนี่ยอ่ะให้ดูหน่อย สูงประมาณเท่าไหร่อะร้อยยี่สิบแปดไหม
ร้อยยี่สิบหก
ร้อยยี่สิบหกใช่ไหม
ร้อยยี่สิบห้า
อ่าประมาณอ่าก็ไล่เลี่ยกันนะอ่าร้อยยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบอ่านั่นแหละประมาณนี้นะคะ เป็นเป็นควายแม่ มีลูกแล้วบางตัวหรือว่าหรือ
มีลูกทุกตัวแล้วเราแยกลูก
อ๋อ มีลูกทุกตัวนะคะ แยกลูก แยกลูกขายนะคะ ควายไล่เลี่ยกันเลย นี่ร้อยยี่สิบหกก็ใกล้เคียงกันนะคะ อันนี้อาจจะเตี้ยกว่าหน่อย นะ อ่า ควายแม่หมดเลย แยกลูกหมดเลย
แยกลูก
ลูกลูกเขาขายหมดแล้วเหรอคะเนี่ย
ใช่ครับ
อ่า มีประมาณห้า กี่ตัวนะห้าหกตัวเหรอ
ห้าตัวห้าตัว
อ่าห้าตัวห้าตัวนะคะ สูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกหมดเลยยี่สิบห้าเนี่ย อ่ายี่สิบห้ายี่สิบหกยี่
ตัวละ
ประมาณนี้แหละ
ราคาหมื่นแปดห้าร้อย
อ่า ราคาหมื่นแปดห้าร้อยนะคะตัว
ต่อรองได้นิดหน่อย
ตัวละหมื่นแปดห้าร้อยละอ่านะคะ ราคาร้องนะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะ หมื่นแปด
แม่ควายหมื่นกว่าบาท
เป็นแม่ควาย แม่ควายหมื่นแปดห้าร้อยนะคะ ต่อรองได้นิดหน่อยนะ อันนี้มีส่งฟรีป่ะคะเนี่ย
อันนี้จากออก
หน้าคอกเลย อ่ะ ของพี่เพียรของพี่เพียรส่วนมากก็จะเป็นหน้าคอกนะคะหมื่นแปดห้าร้อยนี่ก็คือหน้าคอกเลย
มีค่ารับส่ง โลยี่สิบบาท
นะคะ ไม่รวมส่งนะ ไม่รวมส่งราคานี้ถูกแล้วเนาะพี่เพียรนะ
ถูกครับ
ถูกถูกมากๆแล้ว ถูกมากๆแล้วอ่า
ไอ้ยกหมดนี่ลดลงได้อีกอยู่
เออ ยก ถ้ายกเนี่ย กี่ตัวนะ ยกห้าตัวเนี่ย
ลดได้อีก
ลดให้อีกนะคะ ลดให้อีกนะ
ช่วยค่าลากอีก
อืม ช่วยค่าลาก ช่วยค่า อ่า ขนส่งนะคะ ใครสนใจอยากได้ควาย อ่า แม่ไปเลี้ยงนะคะ ก็โทรมาหาพี่เพียรได้เลยนะ ชุดนี้เป็นชุด อ่า แม่ทั้งนั้นเลย
พันห้า
แม่แยกนะคะ แม่แยก
ลบสามพันเองหมื่นสาม
ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะ ได้เรียกกันหมดเลย
สองหมื่นสามนะ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวต่อไปกันค่ะ
เออ เป็นรุ่นแม่ลูกตัวเมียแม่ละ สองหมื่น สองหมื่นเก้า
อ่า
แล้ว
ตัวนี้ ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะสูงเท่าไหร่เนี่ย เขาเขาท้องไหมเนี่ย
เลย อันนี้ยังไม่ท้องลูก
ยังไม่ท้องนะ แต่แสดงว่าเขาอ้วนนะคะ เขาอ้วนนะ ตัวนี้เขาอ้วน ลูกตัวเมียด้วยนะคะ ตัวนี้สูงประมาณร้อยสามสิบได้
อ่าสุขีร้อย
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อ่าร้อยยี่สิบเก้านะคะร้อยยี่สิบเก้านะตัวนี้
อ่า
อ่า เป็นลูกตัวเมีย ลูกเป็นตัวที่เท่าไหร่ครับ พี่เพียร
น่าจะเป็นตัวที่สาม
อ่า ลูกตัวที่สามนะ สูง อ่าอ้วนท้วนดีนะคะ ตัวนี้ กินนมดีหรือเปล่าคะ กินนมดี
อันนี้ได้ร้อยสามสิบ
เออตัวนี้อ้วนท้วน กินนมดีนะคะ ตัวนี้แม่ลูกตัวเมีย ราคาอยู่ที่ อ่าสองหมื่นเก้าพัน สองหมื่นเก้าพันเป็นราคาร้องนะคะ ทุกคนราคาร้องนะสองหมื่นเก้าพันนี่ยังต่อได้อีกนะ ได้ลูกตัวเมียนะคะ ใครสนใจก็
ราคาเดียวกันได้ลูกเป็นแมวกันนี้สูงร้อยสามสิบ
เออ ใครสนใจก็โทรมาได้เลยนะคะสองหมื่น สองหมื่นเก้า
นี่ตัวนี้คือ
ราคาร้องไม่รวมส่งนะคะ อ่า ถ้าถ้าต่อแล้วก็ไม่รวมส่ง ไม่มีส่งเนาะ
พอดีรถเขา รับจ้างส่งโลยี่สิบบาทนะ
เออ ก็มีรถให้นะคะ มีมีรถ รถรับส่ง ราคามาตรฐานอยู่ที่กิโลละ อ่ายี่สิบบาท ไม่ว่าจะไปตลาดไหนก็ประมาณยี่สิบบาทนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ตลาดนาอินนะคะ ตลาดโคกระบือนาอินอำเภอพิชัย จังหวัดอุตรดิตถ์
ตัวนี้สูงร้อยสามสิบได้เนี่ยตัวนี้ได้ร้อยสามสิบแล้ว
อ่า อ่าเรามาดูตัวต่อไปกันนะคะ
แม่ลูกตัวเมียเหมือนกัน
ตัวนี้เป็นแม่ลูกตัวเมียนะคะ สูงร้อยสามสิบเนาะ
ครับ
อันนี้ลูกเขานะคะ ลูกเขาเดือนกว่าๆไหม
อ่า
อ่าประมาณ
เดือนสองเดือนเดือนเดือนกว่าๆนี่แหละ
อ่าเดือนกว่าๆสองเดือนนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ก็สูงร้อยสามสิบกว่าค่อนข้างจะสูงเนาะ ใหญ่สูง อันนี้เป็นลูกตัวเท่าไหร่คะเนี่ย
น่าผมบอกใครนะลูกตัวที่สาม
พอๆกันตัวที่สาม ราคาสองหมื่นเก้าห้าร้อยเหมือนกันนะคะ
พอได้
อ่าเป็น
พอได้อยู่
เป็นราคาร้องนะคะ เป็นราคาร้องไม่รวมส่งนะ ใครที่สนใจอยากได้แม่ลูกตัวเมียนะ ไปเลี้ยงก็มาดูได้เลยนะคะ อันนี้ไม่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 แยกเนาะเพราะว่าเขายังทานนมอยู่เนาะ
ไม่แยกกันไม่แยก ยังอยู่
อ่าอันนี้ไม่แยกนะคะ ไม่แยกนะ ซื้อไปเป็นชุดได้เลยนะคะ ใครสนใจก็โทรมาหาพี่เพียรได้เลยนะคะ อ่า ขอเบอร์พี่เพียรค่ะ
ศูนย์เก้าห้า
ศูนย์เก้าห้า
เจ็ดสี่ห้า
เจ็ดสี่ห้า
หนึ่งเก้าหนึ่งสอง
หนึ่งเก้าหนึ่งสอง พี่เพียรนะคะ ใครสนใจโทรมาหาพี่เพียรได้เลยค่ะ
ยังอยู่ถึงพรุ่งนี้ตลาดนาอินยังอยู่
อ่า เราอยู่ที่ตลาดนาอินนะคะ พี่เพียรก็จะอยู่แต่แต่ตลาดนาอินเนาะ
ครับ
ไปตลาดที่อื่นไหมคะเนี่ย
ไม่ไป
ไม่ไปเนาะ อืม เราก็จะอยู่ที่นี่แหละ <laughs> เราจะอยู่ที่นี่แหละ
มาดูมาดูเฮ้ยแม่ลูกสองหมื่นกว่า
นะคะ อ่า ควายถูก
ไม่ถึงสามหมื่นนี่มีลูกตัวเมียทั้งนั้นเลย
ควายถูกนะคะอยากดูควายถูก อยากได้ควายถูกต้องมาที่นาอินนะคะ ถูกไม่พอก็ ยังลดราคาได้อีกนะคะ อยากดูของจริง อยากดูตัวจริงก็มาที่ตลาดนาอินได้เลยนะคะ จ้าเดี๋ยวเราไปข้างในกันค่ะ นะคะ อันนี้ขี่มาโชว์เลยนะ <laughs> ขี่มาให้ดูเลยนะคะตัวนี้อ่ะ
นี่มันเดินนี่มันเดิน
<laughs> ตัวนี้สูงประมาณเท่าไหร่คะเนี่ย
เอ๊ะ
สามสามสี่
อ่ะมีให้ <laughs> มีสายวัดหรือวัดมาแล้วคะเนี่ย
วัดแล้ววัดแล้ววัดแล้ว
วัดแล้วใช่ไหมคะ
วัดแล้วสามสี่
อ่า วัดแล้วสามสี่เป็นควายควายนางไหมหรือเป็นควายแม่
แม่
ควายแม่คะ
ไปแม่
มีมี มีกี่ตัวแล้วคะเนี่ย มีตัวเดียว
ล้อม
อ๋อ
นี่ผสมไว้
ฮะ
นี่ผสมเอาไว้
อ๋อผสมไว้ใช่ไหมคะ
ไม้
เท่าไหร่เนี่ย
ผสมพ่ออะไรไว้บิ๊กไอฟาร์ม
เพชรลำโขง
อ่า ก้าวเจริญไหมหรืออะไร
เพชรลำโขง
เพชรลำโขง
อ๋อเพชรลำโขงตัวใหญ่มากนะอืมอันนี้นะคะผสมแล้ว
เพชรลำโขงไม่ย้ายก็ตอนนั้นแล้ว
อ่า นี่ผสมแล้วนะคะ ผสมมานะคะ เป็นลูกของเพชรลำโขงใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า กี่เดือนนะคะ แม่ชื่อ อ่า แม่เสาสีดำนะคะอ่า
แม่เสา ขี่หลังได้ด้วย
เออ หมอบีน้ำอ่างนะคะ โอเค ต้องมานั่งนับกี่เดือนนะ กี่เดือนนะคะ ควาย ควาย อ่า ท้องกี่เดือนคะ
นี่เนี่ย ผสมวันที่สิบสาม
สองเดือน
สามเดือนหนึ่งเนาะ
กำหนดก็
อืม
อ่าสิบสามเดือนหนึ่งนะคะ นับไป อันนี้แน่นอนแล้ว
แน่นอน
อ่า แน่นอนแล้วนะคะ ควายสูงที่ร้อยสามสี่นะคะ
ร้อยสามสี่
ร้อยสามสี่ ผสมมาเรียบร้อย เป็นลูกของเพชรน้ำเพชรลำโขง
เพชรลำโขง
อ่า เพชรลำโขงนะคะ
เออขายไม่ได้ขี่หลังก็ยังดี
เป็น ขี่ยังก็ยังดีนะคะ ขี่หลังก็ยังดี
มามาตีช้าง
เป็นลูกตัวที่เท่าไหร่ในท้องเขาอะ
ตัวที่สอง
ตัวที่สองแล้วนะคะ อ่ะแล้วลูกแรกของเขาเป็น
ลูกแรกอยู่ที่คอก
ตัวเมีย
เป็น
ไว้
พื้นพื้นเหรอพื้นไหม
พื้นปลายพื้นปลายพื้น
พื้น
อ๋อ แสดงว่าตัวที่สองนี่เราเอาไอ้นี่มาใส่
ใช่
อ่าเอาพ่อดีๆดังๆมาใส่
ใช่
อ่า อันนี้เป็นฟาของฟาร์มบิ๊กไอนะคะ บิ๊กไอฟาร์ม อ่า พรหมพิรามนี่เอง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ อ่า แล้วตัวนี้เรียกเท่าไหร่คะเนี่ย ราคา
สี่แปด
สี่แปดใช่ไหมคะ สี่หมื่นแปดอ่า พร้อมกับลูกของเพชรลำโขงเนาะ
ใช่
เรียกถูกไหมเนี่ย เพชร
เพชรลำโขง
เออ เออ เพชรลำโขงนะคะ อ่า พร้อมกับลูกของเพชรลำโขงนะคะ มีใบมายืนยันให้เรียบร้อยนะคะ สี่หมื่นแปดนะคะ ต่อรองได้ไหมคะเนี่ย
ต่อรองได้
ต่อรองได้ อ่า ต่อรองได้นิดหน่อยเนาะ
นิดหน่อย
อ่า หรือพูดถูกใจต่อให้เยอะไหม
<laughs> แต่คนเลี้ยงไปด้วยเลยได้
ถูกใจมากๆแถมฟรี ต่อรองได้นิดหน่อยนะคะอ่า
แต่คนเลี้ยงด้วยพร้อม
มีส่งฟรีให้ไหมคะ ส่งฟรีประมาณแค่ไหน หรือ ไม่ส่งเลย หรือว่าจบ อ่า ที่ราคานี้
น่าจะจบที่ราคานี้นะเพราะเราก็ไม่สูงเกินไป
อ่า ถ้าต่อรองได้ก็คือจบที่ราคานี้เนาะ
จบที่ราคานี้
ใช่
เออ ถ้าต่อรองก็จบที่ราคานี้ไปนะคะแล้วกันนะคะ แล้วถ้าไม่ต่อล่ะ ถ้า
ถ้าไม่ต่อก็โอเค
ก็โอเคส่งให้ ก็มีส่งให้นะคะ แต่ว่าก็ก็ต้องมาคุยกันอีกเนาะ
ใช่
ว่าส่งใกล้ไกลแค่ไหนช่วยได้แค่ไหนเนาะ
ใช่ ใช่
อืม
เอาไหมเอาไหม
นี่นะคะ ควายงามๆ
ทัสันเนี่ย
ควายงามๆอืม ขี่มาให้ดู ขี่มาให้โชว์เลยนะ
เออขี่มาให้ดูเลย
ตัวราคาราคาเท่าไหร่มีใบด้วยอ่ะ
อ่ะขี่มาให้โชว์เลย มีใบด้วยสี่แปดจ้า
นะ สี่แปดสี่แปด
ฮะ
สี่แปดสี่แปด
สี่แปด
สี่แปดมีใบให้ด้วยนะคะ
เออขี่หลังให้ด้วยเนี่ย
เออขี่หลังให้ด้วยนะคะ
อ่ะถอดดิถอดดิ
อ่า ใครสนใจโทรมาได้เลยนะ ขอเบอร์โทรค่ะ
เบอร์โทร
เบอร์โทรคุณ <laughs> เบอร์โทร เบอร์โทร
รถเบิร์ด
อ่า กดเบอร์หาเลย อ่ามามามา
แต่ตาก็ไม่ค่อยดี
โอ้ย
ตาไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ศูนย์แปดสอง
แต่สายตา
ศูนย์แปดสอง
สามสี่สอง
สามสี่สอง
เก้าศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์แปดสอง คุณอะไรคะ
สุรัตน์
คุณสุรัตน์นะคะ อ่า ใครสนใจตัวนี้นะคะ โทรมาหาคุณสุรัตน์ได้เลยนะ เบอร์โทรเดี๋ยวเราจะขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ อ่า ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ